แพรรี่วันนี้เอาปลาใส่ถุงหมดหรือยัง
อาจารย์ทำไมไม่นอนครับปกติคนแก่เขานอนตั้งแต่สองทุ่มนะ
โอ้ยวันนี้ฉันดีดมากเลยอะคือ ฉันจะไม่นอนจนสว่างเลย
โอ้ยสามทุ่ม สามทุ่มไม่นอนปกติคนแก่เขานอน
เดี๋ยววันนี้จะสนทนาธรรม ฉันจะสนทนาธรรมกับอาจารย์เบียร์จนสว่างเลยค่ะ
โอ้ยตายใช่ไม่ไม่น่าจะสนทนาธรรมแล้วมั้ง อาจารย์ทำไมหลวมตัวไปได้ล่ะคะ
แพรรี่อยู่ไหนตอนนี้ แพรรี่อยู่ไหนตอนนี้ เมื่อกี้คุยกับอาจารย์เบียร์ว่าเราอยากจะแวะไปหาแพรรี่เราก็บอกว่าเราจะนั่งรถไปด้วยกันฉันอาจจะขับรถพาอาจารย์เบียร์ไปหาเธอนะ
โอ้ยอาจารย์ รับไม่ได้เลยหนูรับอาจารย์ไม่ได้เลยทำไมอาจารย์เป็นอย่างนี้ สักสักวันหนึ่งอ่ะหนูสักวันหนึ่งอ่ะหนูรู้ว่าอาจารย์จัดรายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วหนูเปลี่ยนบทกันหนูเป็นพิธีกรและอาจารย์เป็นแขกรับเชิญเถอะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันก็จะยินดีไปนั่งพูดนะคะตอบทุกคำถามค่ะแพรรี่กล้าถามมาพี่ก็กล้าตอบยังไงบางอย่างพี่ตอบได้พี่จะตอบบางอย่างตอบไม่ได้ก็จะให้อาจารย์เบียร์เขาเป็นคนตอบอะค่ะ
แต่โยนให้ผู้ชายตอบหมดเลยเหรอคะ สงสารอาจารย์เบียร์ทำไมอาจารย์ทำไมหลวมตัวไปบ้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ล่ะคะ
แม้เธออย่าเรียกว่ารวมตัวสิคะมันต้องให้เกียรติกันนะคะอาจารย์เบียร์ท่านเต็มใจมาค่ะ
โอ้ยมันไม่อาจารย์ก็นึกรู้ว่าปกติถ้าคนปกติเขาเชิญไปบ้านเขาเชิญไปตอนเช้าตอนเที่ยงตอนบ่าย อันนี้เชิญไปตอนกลางคืน
เอาฉันจะทำยังไงฉันอยู่บ้านฉันนะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงผู้ชายมาเองเธอฉันจะทำยังไงล่ะแพรรี่
โอ้ยอาจารย์คะอาจารย์ไม่ได้ชื่อพยูนนะคะผู้ชายจะได้ไปหาเพราะความสวย
เอามาเพราะความสวยถูกต้องค่ะและเป็นสวยธรรมชาติด้วยสวยไม่ต้องทำด้วยค่ะ
ตาย แรงมากหนูยอมแล้วกันค่ะหนูยอมแล้วกัน
อเดียบอกแล้วนะว่าแพรรี่จะต้องรับไม่ได้เนี่ยคืนนี้ต้องกินยาตายแน่เลยอ่ะ ไม่เอานะแพรรี่
หนูไม่ต้องถึงกับกินยาหนูกินเองกล่องๆที่อยู่ข้างหลังนะหนูว่าหนูก็หนูก็แบบ
กินแล้ว
สำลักตายแล้ว
กินกล่องกล่องตรงนี้แล้วค่ะเดี๋ยวส่งไปให้ค่ะจะเอากล่องไหนบอกนะคะเดี๋ยวฉันจะส่งเป็นการปลอบใจแพรรี่ แต่เธออย่าลืมเธอต้องส่งปลามาให้ฉันด้วยนะนี่ปลาอินทรีอร่อยมากวันนั้นฉันเอามาหั่นหั่นหั่นนะ
หนูหนูให้จะ หนูยอมแพ้
จริงจะเล่าให้เธอฟังเอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็เอาใส่หม้อทอดไอ้หม้ออบลมร้อนนะ air fryer เสร็จแล้วเอาออกมายำอีกทีนึงอร่อยมาก แล้วยำไม่ต้องฉันแบบฝรั่งนะฉันยำใส่แอปเปิลเขียว
อาจารย์ได้ทานแล้วใช่ไหมคะที่หนูให้ไป
ยำใส่แอปเปิลเขียวแล้วก็หอมแขกพริกขี้หนูอร่อยมาก
อืม อาจารย์หน้าอาจารย์เบียร์
หน้าตารัชดาลัยมากอร่อยมากขออีกทีหนึ่ง
อร่อยมาก
<laughs> มันดูแบบไม่ค่อยจริงใจนะ
อาจารย์เบียร์อย่าพูดแบบนี้สิเดี๋ยวแพรรี่เขาเสียใจอ่ะ
ไม่หนูรู้สึกเหมือนอาจารย์เขาฝืนฝืนเหมือนเขาแบบเหมือนเขาแบบฝืนฝืนดูเหมือนเขาอมทุกข์อมอะไรสักอย่างอาจารย์เบียร์หนูรู้สึกได้
ทำไมนะเขาพูดอะไรนะ
เขาบอกว่าดูอมทุกข์ดูอมทุกข์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่จริงหรอก
ไม่หนูดูหนูดูสี
อาจารย์เบียร์มาฉันเมื่อกี้เพียงแค่เอาน้ำน้ำเปล่าให้กินเท่านั้นเองไม่ได้ใส่น้ำมนต์ไม่ได้ใส่ของอะไรด้วยอาจารย์เบียร์เขาก็ดื่มปกตินี่ยะ
หนูดูสีหน้าอาจารย์เบียร์เขาเหมือนอมทุกข์เขาเหมือนเกรงใจเขาเหมือนอะไรต่างอ่ะเหมือนว่าเขาอยากจะกลับแล้วแต่ว่าอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่ะขอโทษนะคะนั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้กี่พันคนช่วยดูหน้าเราสามคนสิคะใครอมทุกข์คะ <laughs> ใครอมทุกข์คะช่วยดูหน่อยสิคะ
ไม่หนูจะใช้คำว่าเหมือนอาจารย์เบียร์โดนของมันก็จะแรงไปอ่ะ
อาจารย์เบียร์ด้วยอาจารย์เบียร์คนธรรมะธรรมโมอย่าไม่มีของอะไรไปทำร้ายเขาได้หรอกนอกจากความเต็มใจค่ะ
หนูว่าธรรมะบางทีมันก็สู้พวกเสน่ห์ยาแฝดไม่ได้หรอก
โอ้ย
บางทีอาจารย์อาจ
สงบไม่ลงอะนะ
อาจารย์ อาจารย์อาจจะแอบเอาใส่ไปในพายในอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขนมของฉันอร่อยโดยไม่ต้องใส่ของยาไม่ต้องบูเตลู
อ๋ออร่อยของด้วยตัวมันเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนปลาอินทรีแดดเดียวของเธอก็อร่อยใครกินก็อร่อย
ฉันกล้านะ
วันหนึ่งขายกี่แสนล่ะได้ข่าวเธอขายวันตั้งห้าหกแสนบาทเหรอ
นี่หนูกำลังจะทำกาแฟกาแฟหนูใกล้จะออกแล้วต้นเดือนหน้า
ขายกาแฟเหรอกาแฟอะไรอ่ะ
เขาให้ วี เอส กัน
ฮะ
กาแฟเพื่อสุขภาพ
เขาให้วี เอส
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวกดให้
เออกดยอมรับไปเออ
ใครอ่ะ
ไม่ไม่
หนูก็อยากรู้ว่าหนูคนเดียวหนูคนเดียวกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์เบียร์หนูจะแพ้ก็ให้มันรู้ไป
แล้วเขาน่าจะแข่งของขวัญกันหรือเปล่า ไม่แพ้หรอก
แม้เรื่องอื่นนะฉันอาจจะยอมแพ้แต่ฉันมีอาจารย์เบียร์อยู่ข้างๆไงฉันก็ไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใครแล้วไม่ใช่หรอ
หนูกล้า อุ๊ยแรงมากอ่ะทุกคนฝั่งนู้นหกร้อยเจ็ดร้อย แรงมาก
ฟังเหมือนเป็นวัตถุมงคลยังไงไม่รู้นะกูเนี่ยนะวันนี้
หนูยอมแพ้อาจารย์ก็ได้หนูไม่มีใครช่องหนูอ่ะ
แพรรี่อยู่ไกลไปเธออยู่ตั้งจันทบุรีใครเขาจะถอดสังขารไปหาเธอของฉันน่ะอยู่ใกล้แค่เนี้ยอาจารย์เบียร์เขาขับรถมาแป๊บเดียวเขาก็มาบ้านฉันแล้ว
ไม่ต้องขายแล้วค่ะพายอ่ะทีหลังเอาขิงมาขายเลยเอาขิงเอาข่ามาขายนะคะ
ขิงเอาขิงก็ขามาขาย ไม่ต้องขายพาย
ทีหลังก็บนโต๊ะเอาขิงเอาข่ามาวางไว้เข้า
อืม
เอาขิงเอาขาวาง
อาจารย์
เธอเธอ
ไว้ใกล้
ก็น่าจะแบบ
เธอ เธออย่ามาว่าอาจารย์เบียร์เขามากนะยะปลาของเธอทอดที่ไหนยะอย่าบอกว่าทอดในกระทะทองแดงนี่ยะบาปกรรม
รู้ได้ไงคะเคยลงไปด้วยกันเหรอ
เขาเป็นผู้ปฏิบัติศีลนะยะไปพูดไม่ดีกับเขาไม่ได้
อาจารย์ขารู้ได้ไงคะเคยลงไปกับหนูเหรอ
<laughs> เคยลงกับเขาหรือเปล่า
อุ้ยแรงนะแพรรี่
การอาจารย์เบียร์ขาหนูขอธรรมะเพื่อเตือนใจสำหรับคนคนคนแก่คนอายุเยอะแต่ว่าไม่ค่อยจะปรงเรื่องรักรักใคร่ๆอะค่ะหนูขอสักบทหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs> แล้วจะพูดออกไว้เนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวโดนตะหลิวตีเนี่ย
อาจารย์ถ้าอย่างนี้เราจะ
ฉันตอบแทนก็ได้ ถึงจะแก่นะคะแต่ก็แซ่บค่ะ
ทำไมอาจารย์ไม่หันข้างไปด้านนู้นคะทำไมหันมาทางอาจารย์เบียร์มันดูไม่งามนะคะ ทีหลังหันไปด้านนู้น
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็จะเต้นคู่กันค่ะ
ว่าหนูยอมแล้วหนูไม่รู้
เดี๋ยวถ้ารอเธอลงไลฟ์ไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะเต้นคู่กับอาจารย์เบียร์ค่ะวันนี้
หนูไม่รู้จะสรรหาคำไหนมา
เจนุ่นโบเธอก็เห็นไม่ใช่เหรอเจนุ่นโบน่ะ
<laughs> เวอร์ชันหนูอาจารย์เบียร์เหรอ
โอ้
อาจารย์เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วอาจารย์เบียร์เต้นย้วยมากเลยอ่ะ
จริงๆน่าจะเบียร์จะยิ่งศักดิ์เข้าไปด้วยนะ
โอ้ยไม่ฉันไม่ต้องเกี่ยวค่ะ
หาคนทำให้หน่อยสิ
อาจารย์โกรธไหมอาจารย์หนูถามหน่อยหนูถามหน่อยอาจารย์โกรธไหมเวลาที่เห็นคนเอาอาจารย์ไปตัดเนี่ย
อาจารย์เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่โกรธเฉยๆขำ เห็นแล้วขำลูกศิษย์ส่งมาลูกศิษย์มันโกรธเดือดดาลกันมากนะอาจารย์นั่งขำอย่างเงี้ยมันตลกดีเราตลกตรงที่ว่าทำไมกูเต้นแรงกว่าคนอื่นเขาวะ คุณแพรรี่ควรจะต้องเต้นแรงกว่าอาจารย์นะแต่กลายเป็นอาจารย์เต้นแรงสุดแรกสุดดัดจริตสุดอย่างเงี้ย่
เออ ใช
เห็นแล้วมันตลกตัวเองอะอะไรของมันกันวะเนี่ยมันสรรหามาทำกัน
ที่จริงต้องมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยนะที่จริง
เออ ถ้ามีด้วยก็คงจะดีเนาะ หาใครไปทำหน่อยสิ
เนี่ยแพรรี่เธอเห็นภาพของเราชัดเจนใช่ไหมเรากำลังทดลองระบบอะ
ชัดเจนมากค่ะภาพเสียงชัดเจนทุกอย่างเลยค่ะ
ประเดี๋ยวเราทำตารางกันนะเผื่อเราไลฟ์ได้พร้อมกันบ้างสลับตารางบ้างเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะแบบพอเราไลฟ์สองคนอะคนเขาก็ไม่ดูแพรรี่มาดูเราเนาะเราก็แบบเกรงใจเขาว่า
แล้วแล้วอาจารย์แล้วอาจารย์ไม่คิดว่าหนูก็จะมีคนไลค์คู่กับหนูบ้างเหรอคะ
โอ้ยคงเป็นคนอื่นนะอาจารย์เบียร์เขาไม่ไปหรอกไกลขนาดนั้น
หนูรู้อาจารย์กลุ่มเป้าหมายอาจารย์เขาผู้ฟังธรรมเขาส่วนใหญ่มีแต่คนแก่วัยชราไง
<coughs>
มันก็คนละกลุ่มเป้ามันก็คนละกลุ่มเป้าหมายแหละค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ มึงจำไว้นะมึงพูดอะไรเนี่ยเป็นหลักฐานนะ <laughs> กูแคปไม่หมดนะอีแพรรี่
อาจารย์อาจารย์เบียร์ก็มาเนาะหนูไม่แบบไม่อยากไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ
แพรรี่ฉันถามอะไรเธอหน่อยเซ
ได้ค่ะ
เนี่ยวันนี้เธอเห็นภาพฉันนั่งกับอาจารย์เบียร์แบบนี้ในจิตใจของเธอเธอมีความรู้สึกว่าเธอสะเทือนใจมากไหม
หนูไม่สะเทือนใจอ่ะหนูรู้สึกเหมือน feel หนูเหมือนเห็นอ่า พระขึ้นธรรมาสน์แล้วก็คนถือศีลนั่งฟังธรรมอย่างเงี้ย
<laughs> นุ่งขาวห่มขาวอย่างเงี้ยถือเช่นหมากใช่ไหม
เดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อชุดขาวดีกว่า
หนูไม่สามารถ หนูไม่หนูไม่สามารถมองเป็นอย่างอื่นได้นอกจากหนูรู้สึกเหมือน พระกำลังจะเทศน์แล้วคนแก่มาฟังธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ประเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะใส่ชุดขาวแล้วก็นั่งข้างๆอาจารย์เบียร์แล้วก็ฟังอาจารย์เบียร์เนี่ยพูดเกี่ยวกับเรื่องธรรมะพร้อมกันมีเธอคนเดียวเท่านั้นเองไม่สำรวมใส่สารพัดสีแบบนั้นน่ะ
มีคนบอกว่าอาจารย์เบียร์กับอาจารย์ลีโอ
แล้ว แล้วสีอะไรสีเสื้อดำ
ว้าย <laughs>
ทุกคนนี่เห็นไหมแสดงว่าในรายการวันนั้นนะเรื่องจริงนะแสดงว่าอาจารย์แกแค้นฝังหุ่นดิฉันนะวันนั้นในรายการนะ
อะไรนะเขาพูดอะไรลำพึงลำพันอะไรฉันไม่ได้ยินเลยเหมือนแบบพูดไม่รู้เรื่องร้องไห้ไปด้วยพูดไปด้วยแพรรี่อ่ะ
แค้นฝังหุ่น
<laughs> ก็บอกเลยนะแค้นฝังหุ่นอ่ะ <laughs> อุ้ยไม่เอาตามภาษาธรรมะนะคะการแค้นเนี่ยทำให้จิตไม่สงบแพรรี่เธอต้องอโหสิกรรมแล้วเธอต้องแบบยอมรับค่ะ
อาจารย์ว่าลองถอดถ้าถอดถอดไมค์ออกมันจะได้ยินเสียงผ่านเครื่องนี้ไหมหรือมันจะได้ยินสารผ่านจอ
ใช่ หนูอโหสิกรรมให้อาจารย์เลยค่ะกายกรรมสามวจีกรรมสี่
ผ่านจอครับ
จอเครื่องนู้นเหรอ
ใช่ครับ ส่วนส่วนเสียงเนี่ยจะเข้าผ่านมือถือแทนที่จะเป็นไมค์
มือถือมือถือไหนมือถืออันนี้เหรอ
มือถือเครื่องที่ไลฟ์สดไลฟ์สดอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
ยอมรับอะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ คำเชิญอีกแล้วเหรอ
อ่ะให้มันเสียเวลาทำไมล่ะคะอาจารย์ ไหนๆคนก็มาดูแล้ว
ไม่ใช่ค่ะเรากำลังมองว่าเสียงของเราไม่ค่อยชัดเรากำลังเซตระบบเสียง
เราจะ
เดี๋ยวคุณแพรรี่ลองเดี๋ยวขอลองลองลอง test test ดึงไมค์ออกแป๊บหนึ่ง
บอกไหม
อ่ะคุณแพรรี่ลองพูดหน่อย
ได้ยินไหมคะอาจารย์
อ่ะก็ยังได้ยินเสียงในจอเหมือนเดิม
พอกัน เท่าเดิม เสียงมา
และอัน และอันนี้ได้ยินเสียงชัดไหม
เสียงอาจารย์ชัดค่ะ
อ๋อยังชัดเหมือนเดิม
มือถือเข้าเข้า
แพรรี่เธอเห็นฉันกับอาจารย์เบียร์ชัดไหม
หนูเห็นแต่อาจารย์เบียร์ค่ะแต่ขอแต่ภาพอาจารย์ยิ่งศักดิ์มันดูลางๆอ่ะเหมือนวิญญาณไม่รู้ค่ะ
อาจารย์เบียร์ไม่เห็น ตามาเสียข้าวนึงแล้วนะมึงต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ
ชัดกว่าเดิม ชัดกว่าเดิมมากเลย
ชัดกว่าเดิม
เนี่ยเขาบอกชัดกว่าเดิม
อ้าว
ในไลฟ์
อ๋ออันนี้แสดงว่าไอตัวใหม่นะมันน่า
ผิดเหรอ
ไม่น่าจะกดลบลบเสียงมันต้องต้องกดบวกเสียงขึ้น
กดตรงไหนอะมาสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้
มันคือตัวไหนอะ
อันนี้เขาบอกชัดกว่า
อันไหนชัด
เนี่ยชัดมากเลย
ไม่ต้องใส่ไมค์อะชัดกว่า
อ๋อไม่ต้องใส่ไมค์ชัด
อ๋อ
ทุกคนฝากติดตามช่องนี้ด้วย
กว่าแต่ฉันไม่ได้ยินเสียงแพรรี่ค่ะ
ฝากฝากติดตามช่องดิฉันด้วย
เสียงมันสุดแล้วทำไมเสียงจอทีวีมันได้แค่นี้
แพรรี่เธอเธอเปิดไมโครโฟนหรือโทรศัพท์เสียงค่อยหรือเปล่า
ไม่ปกติหนูพูดแค่นี้คือเสียงดังแล้วนะคะอาจารย์ว่าคุยทั่วไป
นอกจากว่านอกจากว่าอาจารย์จะเปิดเครื่องเนี้ยเครื่องเนี้ยเนี่ยเราฟังจากตรงนี้
คุณแพรรี่แป๊บหนึ่ง
เนี่ยครับอาจารย์
ไม่ได้มันสะท้อน
มันสะท้อนมันมันดีเลย์
อ๋อ
อันนี้มันจะสะท้อน
อ๋ออ๋อมันเลยอ๋อใช่
ตัวสะท้อนจออยู่ไหนอ่ะ
อัน
นี่
ใช่ครับตัวนี้
ทุกคนขอของขวัญด้วย
อ่ะ
ได้ยินไหมแพรรี่
ได้ยินค่ะ
อุ้ยดับ
ไม่เป็นไรเอาจอนี้
ได้ยินได้ยินค่ะ
เนี่ยมันจะได้ยินเสียง
ว่ายิ่งยิ่งไม่ดีเลยเสียงแพรรี่แหลมมากเลยอะฟังแล้วตกใจอะ
อืมอาจารย์ขาไม่มีใครเสียงแหลมได้เท่าอาจารย์อีกแล้วค่ะในประเทศนี้
อุ้ยทำไมแพรรี่เสียงอุ้ยเสียงโอ๊ย อาจารย์ปวดหัวไหม เสียงแพรรี่ปวดหัวมากเลยอ่ะโอ๊ย
กูนั่งไปนั่งมากูเริ่มรำคาญแล้วเนี่ยกูเริ่มหมั่นไส้แล้วว่าเดี๋ยวต้องกระโถนข้าวแล้วกันเนี่ย
<laughs>
ทุกคนโอเคไหมเสียงโอเคเนาะแล้วแต่เสียงฝั่งนู้นโอเคเนาะได้ยินชัด
เสียงดีขึ้นค่ะว่าแต่มันออกจากโทรศัพท์ตัวเล็กแต่จอเราจะไม่เห็นตัวหนังสือ
ไม่ อาจารย์ ก็ตอนสมมติว่าถ้า ที เค ก็ค่อยอันเล็กแต่ถ้าเดี๋ยวค่อยอันใหญ่
อ่า
ดีกว่าเพราะเราไม่ค่อยอ่านเมนหรอกเราจะเน้นคุยมาก
อืม ใช่แต่เราก็จะอ่าน
โอ้ยคนส่งของขวัญเยอะเนี่ย
แต่อ่านคอมเมนต์อ่านอะไรไม่ได้เลย
ของขวัญใครเนี่ยเนี่ยของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ปะ
ทุกคนขอของขวัญ
เพราะของขวัญฝั่งโน้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อของฝั่งนู้นเหรอ
ของอาจารย์นั่นแหละ
มันต้องแล้วแต่ว่า
ไม่ฝั่งนี้สิเพราะว่ามัน
อ๋อของอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อ๋อแพรรี่ได้ของขวัญเยอะแยะเลยเหรอเกรงใจจังเลย
ขึ้นตัวเรา
อาจารย์ได้เยอะกว่าหนูอีก
ขอบคุณแทนแพรรี่นะคะแพรรี่ก็ไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้อ่ะ ดีใจจังเลยที่แพรรี่มาคุยกับเราสองคนแล้วทำให้แพรรี่ได้ของขวัญนะคะพี่พี่ดีใจด้วยนะคะ
ชีวิตหนูดูดูอัตคัดขัดสนดูรันทดมากเลยนะคะที่อาจารย์พูดเนี่ย ดูน่าเวทนานะ ทุกคนอย่าให้เขาว่าดิฉันนิดนึง
เอาแพรรี่วันนี้ดูหน้าตาแพรรี่แบบ เจ้าเล่ห์เนาะ
ตรงนี้หน่อย
ดูเจ้าเล่ห์
แพรรี่วันนี้หน้าตาเธอดูเจ้าเล่ห์มากเลยนะ
เจ้าเล่ห์ ไม่ดูเจ้าเล่ห์อะไรค่ะหนูเป็นคนหน้าหน้าเหวี่ยงหน้าอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อได้ของขวัญอีกแล้วเห็นไหมอยู่บนหัวเธอน่ารักอะแพรรี่เริ่มมีคนเขารักเธอแล้วนะ
อาจารย์ของ ของอาจารย์ไปสามพันแล้วของหนูแค่พันเจ็ด
เอาเหรอคะ อา เอฟ ซี คะช่วยเทเท่าๆกันค่ะเดี๋ยวแพรรี่นอนไม่หลับค่ะอกแตกตายค่ะ
แรงมากเอาเอาผู้ชายมานั่งเอาผู้ชายมานั่งเย้ยแล้วยัง
อาจารย์เห็นแถบนี้ป่ะชมพูคือของอาจารย์
ไม่รู้เรื่องฉันมองไม่
ได้ของขวัญเย้ยอีกเนาะ
นี่ไงนี่ไง
เห็น เอาเหรอ
แถบชมพูมันมากกว่า
เอาเหรอ
คือ
ค่ะ
ฝั่งอาจารย์คะแนนเยอะกว่า
อาตายแล้วเดี๋ยวฉันจะต้องทำให้ฝั่งของแพรรี่เยอะขึ้น แพรรี่ลุกขึ้นมาเต้นสิคะ
ทุกคนขาใครคิดว่าอาจารย์เบียร์ไม่ควรอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ส่งของขวัญให้ดิฉันหน่อย ใครคิดว่า
อย่าอย่าพูดแบบนี้พูดอย่าพูดแบบนี้ประเดี๋ยวคะแนนเธอลดลงไปอีกอย่าไม่เอาแพรรี่มีแต่คนก็เห็นใจและเข้าใจฉันกันหมดเลย
ใครคิด คิดว่าอาจารย์เบียร์ไม่ควรอยู่ที่นั่นส่งของขวัญให้ดิฉันหน่อยค่ะ
ถ้าคิดว่าอาจารย์เบียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์น่ารักมากเลยมานั่งคุยกันแบบนี้น่าเอ็นดูเพิ่มของ
อันนี้คือเครื่องไหนเนี่ย ปลดล็อกแล้วหยุดสะท้อนให้อาจารย์หน่อย
อ่านแล้ว
ขวัญให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยนะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เพิ่งเข้าวงการนะคะไลฟ์ครั้งแรกเลยไลฟ์คู่แบบนี้
หนูจะเอาอำนาจวาสนาบารมีอะไรไปสู้อาจารย์ได้ล่ะหนูมันเป็น คนตัวเล็ก
ต้องปิดแล้วเปิดใหม่นะปิดแล้วเปิดใหม่อีกที
ๆหนูใช่ไหมหนูมัน
โอเค
แพรรี่เธอคิดซะว่าวันนี้เธอฝันร้ายแล้วกันนะ
เก้า
อืม ดูเหมือนอาจารย์ภูมิใจมากเลยนะคะ
อ๋อแน่นอนสิคะ
แพ้อีกแล้วว่าหนูแพ้อีกแล้วอ่ะ
นี่มันเป็นเรื่องของการป้ายยาค่ะฉันอยู่ใกล้ฉันป้าย
เนี่ยหนูเริ่มเชื่อคำโบราณแล้วค่ะอาจารย์
ว่า
แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
อี
ใครไปแพ้ใครไปชนะอะไรเขาเหรอฉันไม่ได้รู้เรื่องฉันไม่ได้แข่งขันอะไรกับใครเลย <coughs> อ่ะเธอแข่งขันอะไรกับใครเหรอ
ก็แข่งกับอาจารย์ไงหนูแพ้อาจารย์สอ่งรอบแล้ว
อ๋อไม ฉันไม่ได้แข่งขันอะไรเลย
อย่างนี้สักคุยก่อนเดี๋ยวขอเซตอันนี้แป๊บนึง
ค่ะ
อาจารย์กดรับหน่อย
รับอะไรยะ
เอามาละอ่า
ขอของขวัญให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยนะคะ อุ้ยหมวกน่ารักอ่ะ
ทุกคนอย่าให้หนูแพ้อาจารย์หนูขอชนะอาจารย์สักตาได้ไหมคะเจ็บ
เออเข้าไปเลย
อย่าให้หนูอับอายขายที่หน้าถ้าหนูแพ้อาจารย์หนูจะไม่ไปช่องแปดอีกเลย
เครื่องมันไม่มีไม่มี
ไม่เอาไม่เกี่ยวกันสิมันไม่ได้เกี่ยวกันนี่มันไลฟ์สดจุดไปเกี่ยวอะไรกับช่องโน้นช่องนี้เขาล่ะ
เอออาจารย์หนูถามอาจารย์ตรงๆได้ไหม
ได้ว่า
ในฐานะที่อาจารย์เป็นพิธีกรรายการทำไมอาจารย์ปล่อยให้มีคนทำร้ายพระคะ
ใช่คืออะไร
วันนั้นเป็นวันที่พี่ไม่ได้อยู่นะคะ
แชร์แชร์
แล้วก็พี่ไปที่ไปวันนั้นไม่ใช่พี่เป็นพิธีกร
มันไม่มีอินเทอร์เน็ต มันต้องเจาะ Wi-Fi
อ่า
แล้วก็พี่ก็ไปถามแล้วทุกคนก็เสียใจกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่มีใคร
มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตมันต้องใช้
ทราบว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะแพรรี่
Wi-Fi อินเทอร์เน็ต
หนูดูหนูดูในกล้องอ่ะคือพี่หนาคือเดินไปส่งพระอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่หนาตกใจมากเลย
เออหนูในเหตุการณ์หนู
แล้วมาจากไหนก็ไม่รู้วิ่งมาถึงเสร็จก็ทำร้ายท่านเลย พี่หนาก็พาไปโรงพยาบาลพาไปตรวจไปหาหมอเลิกต้องแบบสามทุ่มสี่ทุ่มนะทุกคนทีมงานทั้งหมดตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะแพรรี่
ก็คือไม่มีใครคาดคิดเลยจริง
ไม่มีเท่าที่พี่ไปวันรุ่งขึ้นนะพอพี่เห็นข่าวพี่ก็โทรกลางคืนแล้วพี่ก็ตกใจ
ๆเออใช่ใช่ใช่แต่หนูเพิ่งมาดูทีหลังใช่ว่าไม่ใช่อาจารย์เป็นพิธีกรวันนั้นอาจารย์ไม่ได้เข้า
ใช่ ใช่ อาจารย์ก็ว่าเราก็ว่ามันคงไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้เนาะ
ใครจะคิดนะ
<coughs> เออแพรรี่จะไปไหนมาไหนแพรรี่ก็ต้องระวังแล้วนะ
เนี่ยจะกำลังจับอยู่
อืมหนูว่าก็คิดอยู่เหมือนกันนะอาจารย์
เออเราเปิดของเราก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ คือพอใจไม่พอใจถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไร <coughs> แต่ไม่ควรถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันถือว่าจริงไหม
ปิดเสียงปิดเสียง
จริงค่ะ ทุกคนดิฉันขอชนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์สักตาหนึ่งเถอะให้มันเป็น บุญในชีวิตดิฉัน
อ่า ขอความกรุณาช่วยเอ่อให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อย่าแพ้แพรรี่นะคะด้วยวัยวุฒิค่ะเดียนชรามากแล้วช่วยส่งข้อคนชรานะคะเดียนขอของขวัญให้คนชราหน่อยนะคะ
ทุกคนให้ดิฉันชนะสักตาเถอะ นะ
ไม่ค่ะ เด็กๆอะค่ะชนะวันหลังก็ได้แต่เดียนแก่แล้วให้คนแก่ก่อนนะคะ
ทุกคน สิบพัน
ยิ่งศักดิ์ดูคอมเมนต์ตรงนี้ได้
ค่ะ ขอขอให้อาจารย์อ้อยแต่มาสีฟ้าเริ่มจะเยอะแล้วว่าไม่ได
อาจารย์
้
จะจะนี่แล้วนะ
ไม่ได้ต้องชนะเอ่อขอขอให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อย่าแพ้แพรรี่ได้ไหมคะ
อาจารย์ต้องอ้อน
ช่วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยอะค่ะ เออ ช่วยอาจารย์ยิ่งศักดิ์หน่อยนะคะฉันไม่อยากแพ้แม่นี่อะค่ะ
คือเล่นไม่เกรงใจอายุเลยจริง
อ๋อก็เข้ามาบูลลี่อะค่ะที่นั่งอยู่กับอาจารย์เบียร์ดีๆนะคะเขาก็ไม่พอใจอะค่ะ ใช่ไหมอาจารย์เบียร์
ทุกคนอย่าไปเชื่อนะอาจารย์แกแสดงเก่งอาจารย์แกเป็นนักแสดงทุกคน
คิดซะว่าเห็นแก่เดียนกับอาจารย์เบียร์นะคะมานั่งไลฟ์กันตรงนี้เดียนไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยอะค่ะขอของขวัญให้เดียนหน่อยนะคะเป็นกำลังใจค่ะ
ทุกคนอย่าไปหลงกลคนแก่นะคะ
อาจารย์เริ่มตีตื้นแล้วตีตื้นแล้ว
ไม่ได้ค่ะช่วยเดียนหน่อยนะคะเดียนไลฟ์กันอยู่ดีๆแบบสงบสงบสองคนนะไม่ได้ลาวีใครเลยอะค่ะ
ทุกคนดิฉันแพ้ไปสองตาแล้วนะให้ดิฉันชนะสักตาเถอะ
<laughs> ช่วยเดียนนะคะคิดซะว่าสงเคราะห์เดียนแล้วเข้าใจเดียนนะเดียนเป็นผู้ใหญ่แล้วเดียนไม่เคยทำอะไรใคร
ดิฉันก็
อะค่ะสงบสงบอะค่ะ
โอ้ โหแปดพันแล้วว่ะ
ช่วยเดียนหน่อยสงเคราะห์เดียนหน่อยนะคะเดียนกราบขอบพระคุณละค่ะอาจารย์เบียร์ อวยพรธรรมะอะไรให้หน่อยนะคะ
นั่นดอกกุหลาบมาอีกแล้ว
ทุกคน
อืม
ใช่สิคนเดียวมันจะไปสู้สองคนได้ยังไง
เห็นไหมเธอก็อ้างว่าฉันมีสองคน อาจารย์เบียร์เขาอยู่เฉยๆนะเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเธอไม่พอใจฉันเธอก็ว่าฉันคนเดียวก็ได้แพรรี่
น่ะเขาแซงแล้วน่ะ
อ๋อไม่ได้สิคะเอาของเดียนกลับคืนมา ช่วยหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะเดี๋ยวเดียนแพ้ค่ะ
ทุกคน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 ดิฉันแพ้แล้วทุกคนสามสิบวิสุดท้ายทุกคน
อย่านะคะอย่าปล่อยให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แพ้นะคะเป็นไปไม่ได้
โอ้ ย
ค่ะเดียนแก่แล้วเดียนคิดมากค่ะ
ทุกคน ช่วยหนูหน่อยหนู
กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครชนะได้อาจารย์เบียร์กลับบ้านไปละกัน
ทุกคนให้หนูหน่อยอุ้ยสิบเก้าวิเองทุกคนปลาวาฬตัวหนึ่ง
ไม่เอาค่ะเดียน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 ไม่ยอมให้อาจารย์เบียร์ไปอยู่บ้านแพรรี่ค่ะใครอยากเห็นอาจารย์เบียร์นั่งอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แบบนี้ช่วยเพิ่มให้ ขอตะกะช่วยหน่อยนะที่จะมาช่วยเนี่ยนะคะ
แพ้แล้ว
ไม่สิ
แค่นิดเดียวเองครับอาจารย์
นิดเดียวเองนะ
แหมรู้สึกว่ามีความสุขนะแพรรี่ เธอมีความสุขมากเลยนะจะเพิ่งจะรู้
แหมส่งตัวนี้มาทางเช้าเผื่อมาช้านิดเดียวเองนะ
เขาได้อะไรเขาถึงชนะไปเขาได้ปลาวาฬไปตัวนึงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันได้อะไรนี่ช้านิดเดียวส่งมาช้านิดเดียว
ไม่เป็นไรหรอกแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร
ประทานโทษนะคะอาจารย์ค่ะประทานโทษค่ะ ประทานโทษนะคะ
<laughs>
มาใกล้ๆเสียเดี๋ยวก็โถนตีให้ปากก็แดงเองไม่ต้องทาหรอก
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไม่มีใครคุยด้วยหรอกมันก็แกล้งยกโทรศัพท์เป็นฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะ เนี่ยพี่ไลฟ์อยู่แต่ว่าพอดีขึ้นจอกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับอาจารย์เบียร์เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ออกจากไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวพี่
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ต้องไปดูแพรรี่ค่ะนั่งดูฉันกับจันเบียร์ค่ะ
อ่าโอเคโอเคค่ะ
อุ๊ย ทำไมอ่ะต้องไปโรงพักเหรอ
ลงพักไปทำไมล่ะอาจารย์
<laughs> ไม่รู้
อาจารย์จะให้หนูไปโรงพักทำไมตอนนี้
ก็ไม่รู้ว่าสิคะเห็นรับโทรศัพท์หน้าตาเครียดนึกว่าโดนตำรวจเรียก
ก็หนูถามอาจารย์เบียร์หน่อยไหนๆได้ขึ้นจอแล้วอาจารย์ขาวันที่ยี่สิบแปดอาจารย์คิดว่าอาจารย์มีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรคะ
ก็ก็พร้อมตามเหตุตามปัจจัยเนาะคืออย่างที่บอกว่าอาจารย์ก็ไปพูดตามเหตุตามผลอย่างเงี้ยส่วนด็อกเตอร์ท่านจะพูดยังไงก็อันนั้นให้เป็นเรื่องของท่านแต่ในวันนั้นเนี่ยก็คิดว่า ไม่น่ามีประเด็นอะไรคงจะพูดกันแบบมิตรอ่าคงจะเป็นผูกมิตรกันมากกว่าเคลียร์กันให้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นใน way นั้นแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งแต่อาจารย์มีความพร้อมตามหลักสัจจะความจริงอยู่แล้ว
หนูไม่ค่อยตอนเนี้ยหนูรู้สึกแย่อันนึงก็คือหนูรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเราสามารถมาทำงานขับเคลื่อนเพื่อพระศาสนาร่วมกันได้แต่กลายเป็นว่าพอเรามองพอเรามองเป็นคู่ขัดแย้ง
ถูกต้อง
พุทธวจนอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาเป็นเอาเอามาเป็นประเด็นแล้วหนูรู้สึกโอ้ยสลดสังเวชจังเลยทำไมถึงแบบ
อืมอืม
ทำไมไม่เอาความรู้ในสิ่งที่มันมีอ่ะมาให้มันเป็นประโยชน์กับกับกับประชาชนมองให้เห็นปัญหาว่าส่วนไหนที่ที่ชาวบ้านเขายังเข้าไม่ถึงในในหลักธรรมที่เขาควรจะเข้าถึงแล้วมันเป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตของเขา
อืม
อะไรแบบเนี้ยกับกลายเออกลายเป็นว่ามาจับ
อืมจริงจริง
พุทธวจนพุทธมาจับคำแปลตรงนี้แปลผิดอย่างนั้นอย่างนี้หนูรู้สึกว่าทำไปเพื่ออะไรวะมันก็
อืมอืม
มันก็มันก็โดยเจตนาลึกๆของเราก็คือเราก็ต้องการที่จะเผยแผ่พุทธธรรมเหมือนเหมือนกันนั่นแหละแต่กลายเป็นว่าเออพอมองเป็นคู่ขัดแย้งปุ๊บกลายเป็นว่าเอ้ามาจับกันเรื่องหยุ่มเรื่องหยิมหนูว่าแล้วใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้หนูไม่เห็นเลยว่าใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้วะ
ใช่ใช่ใช่เลยใช่เลย
อุ้ยตายนี่รู้จักแพรรี่มาตั้งนานวันนี้รู้สึกเขาพูดจาอะไรเป็นหลักเป็นการเนาะอาจารย์เนาะไม่คิดไม่ฝันเลยอะค่ะ
อาจารย์ไม่ใช่หนูเสียดายไงจะจะจะมาทะเลาะกันทำไมมาเออ
เออจริง
มาร่วมมือกันทำงานเพื่อพระศาสนาดีกว่าไหมมามาแสวงหาจุดร่วมไม่ดีกว่าเหรอแทนที่จะมาแบบ <coughs> มาแบบเนี้ยมันเหมือนแบบเอ้ยอะไรกัน
ใช่ ควรขวนขวายนะขวนขวายช่วยกันเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนล้างความเห็นผิดแก้ไขความเห็นผิดอันนี้ควรทำมากเลยควรช่วยกันออกมาบอกสอนอย่างเงี้ยจะตำหนิกันก็ไปตำหนิกันหลังบ้านหลังไมค์ไม่ให้คนเข้ามาเห็นว่าเราทะเลาะกันอย่างเงี้ยเวลาตำหนิเสร็จแล้วก็มาช่วยกันอ่ะส่งเสริมสนับสนุนส่งเสริมให้มันดียิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้มันจะดีกว่า
อืมหนูเห็นด้วยไม่รู้นะถ้าเผื่อใครรู้จักอาจารย์นะอะไรเนี่ยแกแกก็รู้จักหนูเพราะแกพาดพิงหนูอยู่แกพูดถึงหนูอยู่วันนั้นแกพูดถึงอาจารย์เบียร์แกก็พูดถึงน้องแพรรี่อะไรด้วยแต่หนูว่าไม่อยากไปเป็นหนูว่าไม่อยากเข้าไปเป็นไปเป็นส่วนหนึ่งของของดราม่าในเรื่องนี้อีกอยากให้มันจบมันเคลียร์แล้วมันก็จบไปแต่ว่าโดยส่วนแล้วอยากฝากความหวังดีว่าอ่ะในในฐานะที่อาจารย์นัทอะแกก็เป็นบุคลากรของมหาลัยสงฆ์เนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ความรู้ความอะไรแกดีแตกฉานดีหนูหนูไม่หนูไม่เถียงเรื่องนี้หรอกแต่อยากให้แกเอาสิ่งที่มันมีแตกฉานน่ะมาทำแกอาจจะทำอยู่แล้วก็ได้นะมาแบบ ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับที่หนูรู้สึกว่าเป็นกับชาวบ้านตาดำๆจริงๆอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
หนูไม่ได้ว่านะ อาจารย์นัทที่ออกมาแล้วก็อาจารย์มหานั่นอีกรูปนึงหนูก็เคารพท่านนะอาจารย์วัฒนาอะไรปทเก้าอะไรแต่มาพูดอะไรว่าแต่ละอย่างแบบไป support อะไรที่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือ ลัทธินอกศาสนา
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่มันเป็นมันเป็นใครได้ประโยชน์หนูตั้งคำถามอย่างนี้ก็แล้วกันนะนะคะว่าใครได้ประโยชน์จากสิ่งที่เวลา พวกท่านออกมาพูดแล้วเนี่ยก็คือชาวพุทธจริงๆได้ประโยชน์ใช่ไหมหรือใคร
อืม
ใครที่เป็นคนนอกที่ที่ ที่มองว่าสอนสิ่งที่มันเป็นนอกธรรมนอกวินัยนะได้ประโยชน์แค่นั้นแต่ถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำถูกอยู่แล้วหนูก็ไม่ว่าท่านนะคะอาจารย์นัทก็ดีอาจารย์วัฒนาก็ดีถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำก็คือการปกป้องเหมือนกันหนูก็ไม่ว่าอะไรก็ให้สังคมเป็นคนเป็นคนใช้วิจารณญาณในการเลือกฟังเอาก็แล้วกัน
อืมอืมอืม
นะนี่พูดหนูพูดแบบกลางๆนะคะอย่ามาโกรธอย่ามาเคืองหนูนะอืม
อ๋อไม่โกรธหรอกค่ะไม่เคืองหรอกค่ะให้อภัยเสมอค่ะ
อ้าวอาจารย์ อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์นัทนี่
อุ้ยดึกแล้ว อาจารย์เบียร์จะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมคะเดี๋ยวเผื่ออาจารย์เบียร์จะนอน
ดูก็ทำหน้าดูก็ทำหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชง ชามันอาน้ำเย็น
ที่จริงอ่ะ ไม่ใช่อาจารย์ที่จริงโดยหลักเนี่ย สี ผู้หญิงอ่ะไม่ควรเข้าใกล้บุรุษที่ถือศีลแปดในระยะใกล้ชิดขนาดนั้นนะ
จะทำไม
ตายละ อาจารย์ต้องไปสมาทานอุโบสถศีลใหม่ละ
ฉันว่าคนที่คิดไม่ดีอ่ะควรจะไปทำ
ไปทำอะไรคะไปทำอะไรคะ
ควรไปอะไรนะสมาทานศีลสมาทานศีล
สมาทานศีล
หนูไม่ได้ถือศีลแปด
ปลงอาบัติใช่ไหม
บุกเข้าไปเจ้าพระ
ปลงอาบัติ
หนูไม่ใช่พระหนูไม่มีอาบัติ
งั้นก็ควรจะไปสมาทานศีล
ไม่ค่ะหนูก็ไม่ได้ถืออุโบสถศีล
อ๋อเขาแค่ศีลเธอแค่ศีลห้าเหรอ
ศีลห้า
ใช่ บางวันก็ศีลห้าบางวันก็ศีลสองแล้วแต่อารมณ์
อืม อ๋อตายแล้ว น่ากลัวมากเลยอ่ะ
พูดเล่นค่ะอาจารย์พูดเล่น
ค่ะ เดี๋ยววันหลังคุยใหม่เดี๋ยวอาจารย์เบียร์จะต้องกลับแล้วเอ้ย
ได้ได้ได้
ได้
ไม่ใช่อาจารย์เบียร์จะต้องไปเอ่อเตรียมตัวขึ้นนอนนะคะ
อืมอาจารย์ขาอย่าลืมล็อกกรล็อกอะไรให้ดีนะคะหนูสงสารอาจารย์มากหนูเป็นห่วงนะคะ
ฉันบอกแล้วไงบ้านฉันไม่มีกลอน
อาจารย์หนูไปแล้วค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย take care นะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
จ้าดีจ้า
ขายดีขายดีค่ะแพรรี่
สาธุค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคน
ส่งอาจารย์เบียร์หนูกลับบ้านด้วยนะ
จ้าจ้า